ครับ
ฮึ
อืม
อืม
อืมแห้งเถอะว่าไปจนเนาะ
คือรุนแรง
หยัง
จังว่าเป็นแห้งครับ ห่วยห่วย
โอ้
ยังไง
ฟ้าหุ่น
เฮ้ย
อืม
อืม
ไงเว้ย
ปลายัง
คือเหี้ยง
ไปจนครับ
โอ้
โอ
โอ้
ยจนบ่
้
ไปจนคือเหี้ยงแท้
คือใหญ่แฮะมันปลาคอบ่
นี่ดีว่ะ
อืม
อ่า
เคยดู
โอ้ครับ
อยู่แล้วโอ้แม่นอีหลี
อ๋ออีจนใหญ่
จนใหญ่
ตัวใหญ่ครับอีจน
ครับ
รู้สึกถึงว่าใหญ่อยู่
ปลาดุกครับโอ้ปลาดุกแหนบ
โอ้
ดูแหนบ
ลูกเหนียว
เออ
ดูหน่อย
เอาแม่จับเร็ว
จะเอพุ่นนะ
นั่นน่ะ ปั๊บปลด นี่
เป็นนึงข้างหลังไฟยัน
โอ้พี่ครับนอนอยู่รอยางพี่
ใส่
คอ
คอบ่
พ่อ
พอบ่บัดนี้เปลี่ยนแนวบ่ อ่า
นี่เราอย่างเจ็ดแห่งระบาด
นี่พี่ครับเอาตัวนั้นก่อน
ใส่
เอาเลยเอาเลยอือโอ้
เอ้าเอ้า มาหลีอยู่นี่นั่นหลายเด้อ
นี่ มาหลีอยู่ผีแล้วหมด
ตัวหนึ่งยัน
พี่ครับตัวนึง
อืม
พี่นอนอยู่พี่
ใส่อีจนบ่
อ๋อ
ปลาคอครับตัวนี้
ปลาคอนั่นนั่นนั่น
โอ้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  อืม
อืม
แง่แง่ที่ไม่ไปใช้เนาะ
อืม
อ่ะ
อ่า
นี่
จะเอลูก
ทำไมในรอรถเจ็ดแห่งละ
จะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีบ่มีบ่
นี่เจ็ดแห่ง
โอ้หนึ่ง อ้าวไม่นับตัวเดียว
อืมกระนับหนึ่งนะ
โอ้สองครับสอง
สองบ่
ไปยัง
พูดนะ
นี่เรารถ
ปลาคอ
พอบ่
เห็นบ่พูดนะ
เห็นอยู่อ่ะ
เห็นแล้ว
จับเลย
โอ้บ่แม่น
โอ้
ป๊าดมันแห้งแท้ไปจนไง
ไปจน
โอ้จนไง
โอ้ โอ้
พูดนะเอ
อ
อ
โอ้ยพุ่นน่ะ
ืม ว่ามันปลาคอ
อีจนใหญ่ เออ ตัวใหญ่เติบ
นี่ครับตัวนึงที่จนให้กัน
สาม สามตัว
ดินแห้งเลย
อืม
นึกว่ามันปลาคอ
อย่างอีจนอีก
อืม
เออ
จนนี้ครับเบิด
อืมมันหรอบ่
เบิดครับตัวนี้
มันละบ่
พี่ซุ่มนี่
ครับตัวหนึ่งครับสองตัว
จะเอ
โอ้คนดี
สุดเนาะ
ปลา
โอ้ดังแอด
แอบเลย
อืม
ไฟอยู่ครับ
ยังพูดอ่ะเออ
หางปลาดุก
ยัง
เอ้า
บัวกัด
บัวบัวปากไว้เนี่ยปังยังปังยัง
โอ้ย โอ้ ตัวไงนะครับตัวนี้พูดอ่ะ
โอ้นะ
อืมปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ทุบทุกวันทุบคอ
ตบเลยเด้อ
โอ้ย มีบ่รู้
จะเอจะเอ
เดี๋ยวเอ๋ดู ตรงนี้ละตรงนี้ละ
เห็นมันอยู่ไหมติ
ท่านเห็นอยู่ จะ ใบละตัวเอาหน้าบ่อะไรดอก พี่บอกคนยืนข้างนอกอยู่วะ
ปะไปทั้งโคกเลย
น้ำไหลเด้ น้ำซึมซึม
นี่ครับมาแล้วมาแล้ว
นั่นดิโอ้โอ้มืนมืน
อืมปลาดุกปลาดุก ช่วงจะรู้ก่อน
ตอนนี้น้ำคู่กันน้ำไปอยู่ บ่
โอ้พี่ครับบ่ต้อง
ใส่
โอ้
จะเลยคุณ
ใส่
เพิ่นนอนท่า
ปาด
พูดล่ะ
บ่ต้องจ้าเลยวะ
บ่
อ๋อถูกแง่บัตร
ปลาดุกใครปลาดุก
ปลาดุกบ่ปลาคอ
เทิงๆเพิ่นเป็นปลาดุก
โอ้ มันนอนถามันนอนถาอยู่หั่นละ
คอปลาดุกใบบัวสุด
ปลาคอกัน
อื้อหือ
อือหือ
บ่ต้องจ้าเจอเลย
ครับเจอเลย
เออ
นี่
เดี๋ยวเด้อ
จับบ่บาด
เหลืองอลามเลย จะมันสีเหลืองไหม
นะครับเด้อ
ดำปื๊ดเลย มั่งอ๋อ
นี่ปลาดุกพี่ครับปลาดุกนอนอยู่พี่
เออ
พี่
อืม โอ้โหใหญ่อยู่
ครับ
โอ้ปลาดุกเลย ตัวงาม
อืม
อืม
พี่ครับตัวนึงพี่
ใส่
เห็นตาหางพี่
อิหยังล่ะ ปลาดุกคือกันบ่
บ่ปลาคอนี่
โอ้ปลาคอ
ปลาคอ
โอ้ปลาคอก็ปลาดุกเดี๋ยวปลาคอก็เนาะ
เอ้า มีของแถม
เออนำกันบ่
เอา
ครับอยู่น้ำกัน
จับปลาคอออกมาปลาดุกมาแล่นบ่
นั่น นั่น
อืม มีบ่
ตรงนี้อีกละ
ไปทางไหน ที่คืน
คุณเดินบ่
ข่อยสิตื่น
ไปตามมันไปแต่ก่อนเดี๋ยวลงมา
ว้าย
นี่ยัง
อิหยัง
ไปละ
งาใหม่บ่
งูงู
โอ้นี่งู
เอียนครับเอียน
โอ้โห
ให้จ้อยให้จ้อย
เฮ้ยมัน
อืมสิครับเห็นแล้วจับอีกแล้ว
ใส่
พี่พี่พี่
ได้ล่ะ โอ้
ตัวเองบ่
เห็นแต่หัวนั่นดี
ทางนึงน้ำจอ
เอ้ย นี่ครับหางหนึ่ง
เอาเอา
เอาเกือบไ่เห็น
ปลาคอ
อยู่ใส่ล่ะ
หาง
เสียงปานนี้สุดยอดเนาะ
อ๋อ หางบอกมันแล้ว
เอาไปนะ น้ำขึ้นมากก็เป็นที่ก็
เกิดคือเก่าเบิ่งเม็ดมัน
นี่ประคองไปตรงนั้น
หมากหมากมันหลาย
ไม่เห็น
นี่
โอ้
หางใหม่มันดียังเถอะ
มีบ่มีบ่
แข็งเลยบอล อืมแต่ยัง
<laughs> ต้องลวนฟ้าเสียง
เอ้ย
ขึ้นคลองมาปลาอยู่ในคลอง
นู่นน่ะ
อืมตองครับทีนี้
นี่ปลาตอง
ตอง
เอาเอาไม่รู้
อยู่ใต้สูบอ่ะ
อือฮึ
เอาไปกัน
ฮะ
อืม ไปแล้ว
ตัวกิโลอ่ะ
โอ้มันขังหัวปากกันยัง
ฮอดพี่แล้ว บ่กล้า
โอ้
เห็นปะ
ไปแล้วครับ เดี๋ยว
นี่ยังวะ ยังวะ เออเร็วหัว
อยู่ว่าอยู่
เก่า
นี่นี่ครับหัวบัว โอ้โหแม่นกระเติงมันน่ะ
กระเติงมัน
เติงมัน อืม อยู่ปะ
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
อืม
เฮ้ย
อืม
จำไว้เด้อมันลงมาตัวแล้วลูก เฮ้ยปลาดงดิบ
โอ้โหครับปลายังไปแล้วไปแล้วไปแล้ววาย
โอ้ย
เหนื่อย
ได้ละได้ละ
ไปหาเจ้าแล้วพี่
เฮ
โอ้้
ย
ย
ผาดไอ้จอยด้วย
ไงครับครับโอ้
<laughs>
นี่วะ นี่ไป หางปลาบัวกัน ละเอ๋ โอ้พี่ครับ
โอ
เนี่ยใส่
นี่พี่
้
โอ้เลยอยู่นะ
อืม
เหยียบลอยตัว
ไป มาสูงดอกนี่ละช่วงนี้ละขึ้นมาดู โอ้พี่ครับพี่พี่
อืม
ใส่โอ้โหเนี่ย
โอ้
เห็นแต่หัวเห็นแต่โอ้
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โอ้โอ้
ยังอ่ะ
คือคนละตัว
คนละตัวครับเอาตัวนี้ก่อน
<laughs> ตัวนี้ประโดดสวน
อยู่ปะ
อัน
นั่น
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อะไรวะ
นี่วะ จะเองเหรอ ไปเงาเรื่อย
โอ้คุณนะ
โอ้ ปลาขี้เดือด
ๆที่เดือดเว้ย
หืม
น้ำหลุดมือ
อืม
เดี๋ยวข้างบนนะโอ้ปลาตอง
หมุนดู โอ้ปะตอง
อืมปลาตอง
โอ้เจ้ากันไปเนี่ยยังอยู่บนรถ
เอาดิ
เชื่อ
อุ๊เฮ้ย
อืม
ยัง
ดูตีนปาบรวด
โจรปะ
กูละครับโอ้
โอ้มันดูดตีน
เอาอีกแล้ว แม่นบ่ตัวเดียวทั้งสอง ตัวดุบ่ หืมสกเกยไง
อืม
ตกใจหมดเลย
โอ้ไปเลยสลิดไง
ฟังไหลก่อนครับ
สลิดไงโอ้ยยัง
ฟังบนได้บน
นี่แม่นบ่โอ้สลิดไง
อืม
หาไปนะฟังใช่ไหมคล้องเอาที่ละ
อืม
โอ้สิเป็นไง
อืม
นั่น
อย่าเอะไหม บอกว่าอย่าปาก
อย่ามันอ่ะมันเอาบอกมึงเอาบอกดิ
<laughs>
ละเหลือเลยเอาไว้จงไว้แต่คล้อง
ขอบนะ
จะเอ๋เลยหุ่นไก่วิ่งวะ
เอาขอบข้อมาเลย
โอ้
โอ้
โห
สายโอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หืม ไหนล่ะ
ไหนล่ะนี่หันละ
เนี่ยเมื่อกี้เดินนี่
ไหนล่ะ
ไหนเมื่อกี้เดินบ่
เออ
ที่เด็ดไงวะ
โอ้ปลากี่เดือดเว้ย
โอ้เห็นครับคือนอนอยู่
ออกเลย
เออคุณแน่นั่นน่ะคุณอ่ะ
โอ้ยปลาดุกปลาดุกได้ลูกปลาดุก
โอ้คือเขาปลาเถอะน้องบัด เขาปลานี่เลย
เอาปลาตอง
ปลาไม่หลับว่ะ
โอ้
นี่แล้ว
โอ้สองเลยครับตัวนี้
โอ้ปลา
สาม
สาม
ปลาอีจุดหลายเนาะ
อีจนบ่
จ้า
อืม
ล้วนๆเลย
ครับตัวเล็กตัวให้ตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียว ไปใส่หมดละติ
ครับเดี๋ยวปล่อยก่อนในคลองพี่ครับเว้ย
ใช่
โอ้เร็วเร็วเร็ว
โอ้นั่นนั่นนั่น
เร็วขนาด
ทั้งเลี้ยวทั้งเฮียง
ครับอยู่
วาย
นี่อย่างละวาย
อิหยังอ่ะ
ไปแง่ง
งูบ่
เจอปลากระแยง
นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งไอ้ยัน
โอ้ไป
ปลากระแยงกับปลาตอง
อ่า เอาโคตรทอง
โอ้
เนอะยัง
โอ้ตัว
ปลาดุกเต้นเกือบใส่รู้
เอาบ่
มันกลางแขนมาเต้น
เอาบ่
กลางเนี่ย
เต้นกลางแขนแล้วมัน
กลางแขนไว้ถาเลย
เอาบ่
ค่ะอยู่ อือหือโอ้ปลาตองหลายตัวอยู่ตัวนี้
โอ้
ปลาสลิด หลายขนาดเนาะ โอ้
โอ้โอ้ยลงเร็วปานนั้น
ยังแหละ
ลงมาลงมาแล้วมันจะถอดเกือบ
มาฮอดเกือบโอ้เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เอาใส่
ฝ่าแห้งไหล
เจ้าเก็บลูกที่ตมมา
ฝ่าแห้งไหลตีลังกาลงมาเลย โอ้ย หลายขนาดหลายจุด มันสิได้จับปาด
อ๋อตรงนี้
ไปคุยกันกับปลาตอง
ลงมาก่อน
ปลาอะไรเนี่ย
ลงไปตาตัวนี้ก่อน
โอ้นี่ปลาตองตัวหนึ่ง นี่
น้ำเริ่มลงละไม่มีชั้นปลาครับ ปลาตองไง
ปลาตองตาย
ใช่
โอ้คุณน่ะโอ้เร็วเนาะดีดบาทเดียว
โอ้ อย่าลอยไล่ขางนี่ไง
<laughs>
ไล่ขางเร็วหน่อย
ดีดบาทเดียวไปไล่ขังเร็วขนาด
คุณเอานะคุณเอาละ
เออ โอ้
ไปไล่ขาง
ปรากฏโอ้ไอ้นั่นปรากฏไง
นี่ปรากฏไง
โอ้ลอยไปคนน่ะ อืม ปลาตองตาย นี่สันปรากฏ ไม่ค่อยเห็นปานใด อืมปลาสลิด
ตามมุติตมวะที่จะปลาสองร้อยอยู่
เห็นแต่ปลาตอง
มันทำไว้ครับช้านึง ที่ต่ำกว่า มันไม่ทัศา
ตรงนี้เป็นบวกเลย โอ้ ปลา ปลาตองอยู่ฝั่งนั้นหลายโตอยู่เนาะ
เออหุ่มไว้ตัวอยู่
น้ำทางนี้บกแล้วเพิ่นเลยไปบ่ เลยลงมาอยู่หม้องเลิกๆวะ โอ้โห
ผมนี่แฟนป่าแฟนบ่กินกันว่า
กดไงครับกดไง
ใช่
เข้าแล้วบ่
ยังครับยัง แต่รอบนี้สิจับบ่ได้เลยครับเทใส่นี่อย่างเดียวเลย
โอ้โห ไอ้ดำพุ่น
ใช่
คนใหญ่
อ๋อปลาคนใหญ่
โอ้ไปแล้วพุ่น
ใช่ปะ
ไปแล้ว <laughs> เพิ่นทวนน้ำไปแล้ว
อย่าอย่าเออโมง
เออ น้องปรากฏน้องปรากฏได้หลาย
โอ้ น้องปรากฏคือเต็มหนึ่งบาทเนี่ยเต็มสวิงเลยเฮ็ดดิ อย่าสาดแห้งเด้อ
อ่านี่คือดีใจ
อ๋อ ต่างแง่วันน่ะ
จ้ามีแต่ปลากระแยงในสวิงแม่นหมดเลย
อ๋อใส่โก้หมด
น่ะปลากระแยงเต็มน้ำขาน้ำขา
โอ้ยย่างมาเลยนะครับ ปาด
ใช่
โอ้ปลากระแยง
โอ้
นะครับ
มีแต่ปลากระแยง
ที่เลยกดไปเรียกเอาเอาแต่ใบไม้ให้ออก
เนี่ย
อ่า
อ๋อ
นี่เลย
ไม่ต้องเพิ่งเลือกเอา
ครับนี่ครับ ที่เลยละ
อ่ะ
โอ้โห ปลากระแยง
อือหือ
ปลาแยงกระไรกุ้งกระไร
โอ้ปลาขาวก็มี
โอ้
อืม
วางกุ้งปักเลย
ปลาก็เยอะ
ปลาแยงปัก
โอ้ยน้ำอีก
ทำจ้อยปลากระแยงกับกุ้งยังไงตัก
เดี๋ยวนะ
<laughs> ไอ้จอยแล้วยันกุ้ง
เลือกเอาระหว่างปลากระแยงกับกุ้ง
ปลาลาย
หลังเอ้ยตรงใหญ่เลยครับ
กินปลาดุกวะ
กินลูกปลา
ครับ
ลูกว่า
ปลาน้อย
ปลาหน่อยจะลิ้นใหญ่มากแล้ว ไหลลงมา
อื
ซะโดยดี
มตรงใหญ่ครับ
<coughs> เต็มกำ
อ่า นี่แล้วลูกนี่เลย
มีแต่ปลากระแยง ปลายังไรเนี่ย
โอ้ ปลากระแยงหลาย
เออ
โอ้ปลากระแยงไหม
ไปตำใส่กับดินเนี่ย
อืม
โอเค นี่ครับ
นี่
อืม มาอีกเดียวนึง เนี่ย
เลือกเอาเด้อติ
ปลาค่าถุงมือเจ็บบวชทรมานครับ
ต้องอันนั้น
เจ้าฝากครับ
ต้องเอาแนวคีบ
เดี๋ยวนะ
แหน่บ่ปากมือนั่นก็จนว่าบวม
โอ้ย มีคนนี้กิน
ไปจนเนาะ
จ้า ไปจนหุ่นหุ่นหุ่นเออ
ไปจน
เย่
ไงเลยครับ
ลายลาย โตคนลาย
ได้แล้วปรากฏ
อยู่รถไถบ่ นั่นบ่ บ่เห็น
ไปแล้ว พ่อระบาด
จักบาท โอ้ย คุณนะ
โอ้จ้อยขึ้นไปแล้ว ถึงข้างไรล่ะลูก
ถึงห้างนี่ละ โอ้ปลากระแยงล้วนๆเลยรอบนี้
แง่งหลายตัวอยู่
หรือ
อืม
อืม
คุณดะ
ไม่ได้ประมาณนี้เนาะ
แต่ปลา ปลากระแยงปลาขาว ปลาอีไทย
ไปขึ้นลูกวิ่งลูก ลูกจ้อย กดเรื่องไหนล่ะ อ่าเบิดครับ
อ่า
มันไม่บวกมัน สูบคุณมาที่ไหน
คิดถึงก่อนบ่
อืม
คิดถึงข้างในกัน เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวติดเครื่องขึ้น
ครับไม่ได้ขันสาออก
น้ำออกก่อน
ได้เติบตัวละ
<laughs> ไหนเบิ่ง
เป็นไงบ่สอบคือกัน
ใส่มันดิ
ดูสิดูสินี่
นะครับ
ตัวใหญ่จน
ปลาอีจนไหลเนาะ
ครับนี่ปลาบัว
อยู่ในป่าบัวอย่างเดียว
เออ ปลาอีจนไหล
ครับ
จ้ะ
เอาเดี๋ยวสูบน้ำนี่ขึ้นเดี๋ยวจับให้กิน